799,000 บาทนะครับ จากราคา 1,800,000 บาทนะครับ วันนี้ HONDA ACCORD นะครับ HYBRID TECH ท็อปที่สุดนะครับ สภาพสวยๆ สีขาวโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G10 นะครับ มันเปลี่ยน Body Shape นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับ Daylight กับไฟเลี้ยวนะครับจะแยกกันนะครับ มีไฟนะครับ ตัดหมอกมาให้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ข้างหน้าให้มาอย่างครบครันพร้อมกับกล้องหน้า เพราะว่าคันนี้นะครับมีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ ขนาดล้อนะครับก็จะใช้ล้อแบบลายใบพัดเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้วนะครับ เป็นล้อขนาด 18 ยางยังปีใหม่ๆ และเป็นของกูเชียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ลายเส้นต่างๆนะครับ ยาวมาจนถึงบั้นท้ายนะครับ ตัวนี้นะ แล้วสิ่งสำคัญนะครับ ไฟท้ายเขาผมว่าออกแบบได้อย่างโฉบเฉี่ยวนะครับ เซ็นเซอร์ให้มาถึง 4 จุดนะครับ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูนะครับ ฝาท้ายนะครับ ข้างหลังนะครับ ใส่สัมภาระได้นะครับ แต่ผมว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับถุงก๊อฟ2ถุงนะครับ สบายๆ และก็มีถาดนะครับ ตรงรุ่นของ Accord ตัวนี้ไม่ซึมน้ำนะครับ เป็นพลาสติกรองนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่ให้มากับตัวรถนะครับ มีพวกปั๊มลมนะครับ ลายนะครับต่างๆบั้นท้ายเนี่ยก็คือรอยต่อเม็ดอาร์คดูนะครับ สีเดิมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ไม่มีเป็นไง แสดงว่ารถต้องมีการกระแทกมาหรือทำมาใหม่นะครับ รถเดิมๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ และสิ่งสำคัญนะครับ พอมองจากด้านข้างนี่ครับเห็นไหมครับ ลายเส้นตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงข้างหน้านะครับ layer นะครับ ดูเป็นมีมิตินะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตคาบ ข้างล่างมาให้ด้วยนะครับทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับ ขึ้นมานั่งนะครับ กว้างขวางนะครับ ดูนะครับ เบาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ เสากลางนะ และเข่าผมยังเหลืออีกเยอะนะครับ นั่งสบาย หัวไม่ชนแอร์นะครับ เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับแอร์ตรงช่องกลางมาให้ด้วยนะครับ ชาร์จ USB ได้ด้วยนะครับ ม่าน มีให้ด้วยนะครับ ที่ประตูหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาแล้วก็ ใส่ลายไม้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้มันดูพรีเมียม luxury ขึ้น พวกนี้เป็นหนังนิ่มหมดเลยครับ แผงประตู คือพูดง่ายๆนะครับ เลือกวัสดุที่ โอเคสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตามทรงตามซอกประตูนะครับน็อตแกะไหมนะครับรถเดิมไหมเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนฝาประตูหลังมาหรือเปล่านะครับ ก็โดยรวมๆนะครับ เดิมนะครับ รูปแล้วสีนะครับ ไม่เป็น2ชั้น แสดงว่ารถไม่เคยผ่านการทำสีเดิมยาเลเกอร์นะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้ากันสิ่งที่ผมชอบนะครับ นี่กล้องเห็นนะครับ มีทั้ง ข้างบน มีทั้งข้างล่าง ข้างล่างหมายความว่าไง ข้างล่างก็310องศา ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับขึ้นก่อน อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะอธิบายนะครับ ถ้าเวลาเราอยากดูกล้องรอบคันเราต้องทำไงเช็คนะครับนี่กดปุ่มนี้ กล้องรอบที่คัน รอบคัน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเช็คนะครับว่ากระจกมุมอับ นะครับ ตรงนี้ Honda Lane Watch ทำงานเป็นยังไงนะครับ จะ ตบเป็นไฟเลี้ยวนะครับ จะตบเป็นไฟเลี้ยวก็ได้ หรือนะครับจะกดปุ่ม ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตบเป็นไฟเลี้ยวก็ได้ เช็คด้วยการกดปุ่มก็ได้ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ และหลายคนบอกว่าตัวนี้นะครับ ออปชันมันมีอะไรบ้างนี่ Wireless Charger มีมาให้ด้วยนะครับ รถราคานี้ต้องมีนะครับ แต่ซ่อนไว้ตรงนี้นะ แล้วก็มี Eco Mode โหมดสปอร์ตมีโหมด EV นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ แล้วหลายคนบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวไฮบริดไฮบริดจริงๆอ่ะมันจะต้องมีตัว B ตัว B หายนะครับทำไงครับ เข้าเกียร์ เอ้าแล้วเกียร์ต่ำหายไปไหน เกียร์ต่ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเข้าเกียร์ D ก่อนแล้วก็กดโหมดสปอร์ต พอกดโหมดสปอร์ตเสร็จปุ๊บนะครับ เราต้องมากดเลื่อนตรงนี้นะครับ มันจะเลื่อนเกียร์ต่ำนะครับ แล้วก็มีระยะให้เลือกนะครับ นี่ต้องเลื่อนกับ Paddle Shift นะครับ ยังสามารถเข้าได้อยู่แต่ว่าแค่ไม่ได้ทำตัว B ไว้อยู่ที่คันเกียร์นะครับ เปลี่ยนมาเป็น Paddle Shift แต่ต้องเข้าเกียร์ก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยดีนะครับ มองก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ Memory ฝั่งคนขับให้มาถึง 2ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้นะครับที่ให้มานะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับกันชนข้างหน้าก็ให้มานะครับ ระบบออกนอกเลนก็ให้มานะครับ cruise control สั่งการด้วยเสียง รับโทรศัพท์อะไรทุกอย่างมีหมดนะครับ ใน multifunction ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ ต้องมีทุกอย่างนะครับ ในรถราคา segment นะครับ1,800,000นะครับ ไม่เกิน 2 ล้านท่านได้รถออปชั่นขนาดนี้ รูปทรงขนาดนี้ สมรรถนะดีขนาดนี้ 19-20 กิโลลิตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าหัวใจหลักมันมีอะไรบ้างนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าที่สุด และนี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ นะครับ เครื่องยนต์โคตรสะอาด ห้องเครื่องนี่เปิดมานี่โคตรสะอาดเลยนะครับ และใช้เครื่องยนต์ 2,000 บวกกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้า รวมแล้วสามารถทำให้ประหยัดได้เกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตร และสิ่งสำคัญเลย ซ้ายขวาหน้าหลังคานหน้าน็อตไม่มีแกะฝากระโปรงเดิม รถไม่มีเกิดอุบัติเหตุใดๆ รถสวยนะครับ Honda Accord Hybrid Tech วันนี้หายไป 1 ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 13,000 บาท หายไป 1 ล้านบาท ขายแค่ 799,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับรีบติดต่อทักกันมาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย และรับประกันหลังการขายเรื่องเครื่องเกียร์อีก1 ปีสำหรับร้านแตงโมคาร์ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda Accord Hybrid Tech ตัวท็อปสุด สภาพสวยๆสีขาวภายในดำนะครับ วันนี้นะครับผม1แตงโมคาร์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ